สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่แปดนะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับ นี่ฉากก็เขียนด้วยลายมือของตัวเองนะครับ ความจริงก็มีน้องชายนะทำร้านออกแบบงานสื่อโฆษณาอยู่นะจะทำฉากให้มันสวยอย่างไรก็ได้นะครับ แต่ก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะฮะน้องชายเขาก็มีงานของเขานะครับ ที่จะต้องดูแลครอบครัวนะกิจการงาน ของเราก็ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรนะครับ จุดประสงค์ก็พบปะ แล้วก็พูดคุยบอกเล่าความคิดความรู้สึกนะฮะเก็บความรู้สึกที่ดีเอาไว้นะครับ หรือต้องการที่อยากจะบอกคุณผู้ชมหรือผู้ที่กำลังเบื่อหน่ายท้อแท้ชีวิตแค่นั้นเองว่าชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ ก็ผ่านทาง New Life ที วี ออนไลน์ก็ได้ หรือผ่านทางช่องเก็บความรู้สึกเป็นบวกก็ได้ เพราะไอ้เจ้าความคิดนี่สำคัญนะครับ กำลังใจก็มาจากวิธีคิดนี่แหละนะครับ ถ้าวิธีวิธีคิดที่เป็นบวก วิธีคิดที่ทำให้เรามีความสุข เราก็จะเกิดกำลังใจ เกิดพลังในการต่อสู้ชีวิต งั้นความคิดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะสามารถมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข หรือมีชีวิตอยู่อย่างเป็นทุกข์นะครับ แต่เจ้าความคิดเนี่ยนะฮะจะไปบังคับหรือไปสั่งการให้คิดตามที่เราต้องการก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน อาศัยความเคยชินนะครับ เพราะงั้นจึงต้องระมัดระวังความคิดคำพูดการกระทำในแต่ละวินาทีนะครับ เพราะนั่นก็คือคอมพิวเตอร์ ก็คือจิตใจของเราเนี่ยจะประมวลผลนะเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เป็นหน่วยความจำ คือเราจะเก็บความทรงจำที่ดี เก็บความทรงจำที่เป็นบวก เก็บความทรงจำที่เป็นความสุข เป็นความเบิกบานใจ หรือเราจะเก็บความทรงจำที่น่าเบื่อหน่าย ท้อแท้นะครับ ผิดหวังอ่อนล้าในชีวิตนะครับ ลูกหลานนะครับที่ได้เข้ามาดูนะครับ อาจจะ อีกสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะเป็นปีนู่นแหละนะเป็นปีเป็นหลายๆปีนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ มีเวลาที่จะพิจารณา นะครับ ฟังอย่างลึกซึ้งแล้วก็ ศึกษาชีวิตของตัวเองนะครับในแต่ละวันหรืออดีตที่มันผ่านมานะครับโดยไม่มีอคติ โดยไม่เข้าข้างตัวเอง โดยไม่เสียดายกิเลสนะครับ โดยไม่ ยึดมั่นในตัวกูของกูนะตัวข้าพเจ้าเป็นหลักใหญ่ มองด้วยความเป็นธรรม มีแนวความคิด ถูกต้องตามทำนองของธรรม นะฮะว่า สิ่งที่ตัวเองกำลังคิดกำลังพูดกำลังกระทำนั้นนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เป็นวันที่มีเวลานะครับมีเวลาพอสมควรนะ ที่จะ พูดคุย ลูกชายไปอ่างทองนะครับ ไปอ่างทองกับคุณแม่กับพี่สาว เพราะว่าวันนี้สมาชิกของบ้านพักใจ ครบกำหนดนะครับจะต้องกลับบ้าน สองคนด้วยกัน ก็คงถือโอกาสนะที่จะไปเยี่ยมบ้านด้วยนะครับไปเยี่ยมบ้าน ก็จะกลับมาก็น่าจะ ตอนค่ำนู่นแหละบางทีก็อาจจะดึกก็ได้ผมก็ต้องมีภาระที่จะต้องสอน วิชาเสริมสร้างคุณธรรม ในช่วงเย็นนะครับ ถ้าไปด้วยวันนี้ก็ต้อง งดการสอน นะก็คงจะให้คุณครูคนอื่นนะทำการสอนแทน นะ เวลาของชีวิตในแต่ละวันเนี่ยนะ ก็ต้องอยู่กับ มวลหมู่สมาชิกบ้านพักใจนี่แหละซึ่งผมเรียกว่าเขาคือนักศึกษา โรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้ เขากำลังจะมี New Life นะครับ แต่ก็คงหวังไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับ หวังไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเท่าที่สังเกตนะครับ วันไหนที่ การสอนไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดแข่งนะคุยแข่ง นะก็ต้องเตือนเตือนกันเป็นระยะระยะนะ แต่ถ้าวันไหนนี่เปิดหนังให้ดูนะ เปิดภาพยนตร์เปิดสื่อที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจเขาก็จะ เงียบนะฮะ ตั้งใจดูกัน ด้วยความสนอกสนใจ นะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนไม่ไม่น่าสนใจนะแม้ว่าจะมีสาระมีประโยชน์ เขาก็ไม่ไม่คิดที่จะฟังหรอกนะ นะครับ ทั้งที่เราก็บอกว่าโอกาสทองก็มาแบบแว่วๆนะแต่บางทีคำพูดบางคำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิต ของเราก็ได้ เพราะงั้นเราก็ไม่รู้ว่าคำพูดคำไหนประโยคประโยคไหนนะครับเราคงจะต้องตั้งใจนะติดตามรับฟัง โดยไม่ไม่พูดแข่ง แต่ก็เป็นไปได้ยากนะเพราะจะหาความสงบ ในตัวผู้คนนี่ก็ทำได้ยากเหลือเกิน นะครับ เมื่อวานก็ได้พูดถึงเรื่องของ ทรัพย์นะครับ ทรัพย์ที่อยู่ในตัวมนุษย์นี่แหละ ก็มีสินทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์ ไอ้ทรัพย์ที่นำติดตัวไปได้เมื่อเราต้องจากโลกนี้ไปก็คืออริยทรัพย์ การใช้ชีวิตการมีชีวิตอยู่ก็เหมือนการ ที่ไปท่องเที่ยว ในการเดินทางไปเที่ยว ตามต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนั่นแหละนะครับเมื่อเราไปเที่ยว กลับมาแล้วเราก็คงจะได้ความรู้สึกนะ ประทับใจ เบิกบานใจ ส่วนเมืองบ้านเมืองสถานที่ นะครับที่มันเป็นเรื่องวัตถุนะฮะเราไม่สามารถที่จะนำกลับมาได้เราก็ต้อง ทิ้งเอาไว้นะฮะในเมืองที่เราไปนั่นแหละนะครับก็เหมือนชีวิตของเราเวลาจากโลกนี้ไปเราก็ต้องคืนโลกไปสินทรัพย์ที่เราสร้างขึ้นมาเรากำลัง พยายามสะสมเนี่ยพยายามดิ้นรนไขว่คว้ากันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลาภยศสรรเสริญนะครับทรัพย์สินเงินทอง รถ บ้านที่ดินบริวารนะฮะ ที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์เป็นทรัพย์ภายนอก นะ นอกเหนือจากตัวเราเองนั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะนำกลับไปได้นำ นำติดตัวเราไปได้เมื่อเราจะต้องละสังขารจากโลกนี้ไป แต่ตัวสินทรัพย์ ตัวอริยทรัพย์ครับตัวอริยทรัพย์อริยะแปลว่าใหญ่ แปลว่ายิ่งใหญ่นะทรัพย์อันยิ่งใหญ่ก็คือทรัพย์ภายในตัวเอง คือคุณงามความดีนะคือบุญกุศลคือความสบายอกสบายใจความเบิกบานใจนะครับ ที่มันจะต้องเกิดขึ้น แล้วก็ติดตัวเราไป ตามเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกตรงนี้เนี่ยนะมันจะต้องเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เป็นบวก เป็นความรู้สึกที่ดีที่งามอยู่ตลอด เพราะเราไม่รู้ว่า เราจะหยุดหายใจเมื่อไหร่นะครับ ลมหายใจสุดท้ายนี่แหละสำคัญว่าเรากำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ที่จะตามเราไป งั้นอริยทรัพย์เนี่ยนะครับทรัพย์ภายใน ก็เหมือนกับว่า ทุกข์ที่เกิดจากคนอื่นกระทำหรือปัจจัยภายนอกไม่ไม่สู้ทุกข์ที่มันเกิดจากตัวเราเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองนี่แหละนะครับจึงจะต้องเป็นผู้กำหนด ชีวิตของเรา กำหนดโดยการกระทำความคิดคำพูดการกระทำในแต่ละขณะ ใช่ไหมครับ ผมก็ได้เปิดดู เฟซบุ๊ก นะฮะนะครับก็มี Facebook ของ หลายหลายกลุ่มหลายบุคคลหลายองค์กรที่น่าสนใจนะ เพียงแค่แชร์นะครับแชร์มาอยู่ใน ใน Facebook ของเราก็ได้ ผมก็มี Facebook อีก Facebook หนึ่งนะครับคือ Facebook เนี่ย ชีวิตใหม่สร้างได้เนี่ยชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ ก็เป็น อีเมล New Life ที วี ออนไลน์นะครับที่เวลาเพื่อนมีอะไรส่งมาก็ก็จะเข้าที่อีเมล New Life ที วี ออนไลน์ ส่วน Facebook ชีวิตใหม่สร้างได้ก็ตั้งใจว่า จะเป็น คำพูด ความคิดคติธรรมนะ ที่จะให้เตือนเตือนสติแก่เรา นะ เพื่อ เพื่อจะได้เกิดชีวิตใหม่คือเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ มันคำพูดนะฮะ คำ เขาเรียกว่าคำที่กินใจ ที่ปลุก พลังนะฮะปลุกสร้างกำลังใจเนี่ยก็เปิดไปดูที่ Facebook นะชีวิตใหม่สร้างได้ก็ได้นะก็พิมพ์พิมพ์ไปที่ Google นะชีวิตใหม่สร้างได้นะครับก็จะมีหน้า Facebook คำคมต่างๆในแต่ละวันก็จะพยายามแชร์นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เจ้าของ Facebook ที่พยายามรวบรวมสิ่งดีๆเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปนะครับเป็นสุภาษิตนะครับที่เด่นๆ สวยงามนะครับซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องมาลงมือกระทำเองนะ มาประดิษฐ์ประดอยสร้างเองนะครับอย่างเหมือนที่ทำฉากเนี่ยฉากที่เป็น handmade เนี่ยฮะก็ใช้เวลาทำเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะฮะ เขียนนะครับ เขียนไปใช้สีเทียนเนี่ยสีเทียนสีเขียวเนี่ยนะครับเมื่อวานก็เขียน แปดปีแปดเดือนแปดวันของ ลูกสาวเก็บเอาไว้นะครับส่วนวันนี้ก็ก็เขียนนะฮะ ฉากนะครับขออนุญาตนะฮะ ฉากที่เนี่ยนะเก็บความรู้สึกที่เป็นบวกนะครับ Save Sense นะ ก็ เป็นภาพนะครับที่จะนำท่านเข้าสู่เนื้อหาสาระนะของข้อความในวันนี้ นะครับ เป็นฉากที่ประยุกต์นะฮะ ประยุกต์นะฮะในวันเวลาที่พอที่จะมีที่ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ก็เปิดฟังไปนะครับไหนที่น่าสนใจก็ ฟังไหนที่ไม่น่าสนใจก็เปิดเปิดปิดปิดไปนะผ่านไปดู เรื่องอื่นนะ ไปดูเรื่องอื่นไปดูรายการอื่นนะครับก็ไม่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 ว่าเลยกันนะครับผมมีหน้าที่เก็บเอาไว้อะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับ เวลาผมมีคอมพิวเตอร์มีฮาร์ดดิสก์ผมก็จะอัปโหลดเอามาเก็บเอาไว้นะครับ เพราะถ้านำไปพูดไปคุย ในฮาร์ดดิสก์ก็มันก็ต้องเปลืองเนื้อที่ก็ต้องใช้ตรงนี้แหละนี่คือเป็น เป็นโอกาสเป็นโอกาสของตัวเอง แล้วก็ ไม่มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะ เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ พิสูจน์ ความ ก็เรียกว่าสมาธิ ก็ใช้การพูดการคุยนี่แหละนะ ผ่านทางกล้องนี่แหละเป็นตัวฝึกของตัวเองว่าตัวเองนิ่งสงบเพียงพอหรือเปล่า นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ ทบทวนนะครับ ถึงความคิดอ่าน ของตัวเอง ว่ามันแหลมคมไหมมันคมชัดหรือเปล่านะครับ ส่วนผู้ที่ ชมแล้วเนี่ยอาจจะหมั่นไส้นะเวลาให้คะแนนเนี่ย ในการนำเสนอถ้ามันไม่ได้ดีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นผลเสียนะครับ ต่อคนพูดนะต่อรายการของผมเองนะทำให้เขาก็ไม่เปิดมาดูอีกนะฮะ แต่ก็จะมีคนใหม่ๆเปิดเข้ามาดูเรื่อยๆ มันก็มีทั้งดีทั้งเสียนั่นแหละปนๆกันไปนะครับ คนที่ไม่เคย ทำอะไรผิดก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ คนที่ไม่เคยพูดผิดก็คือคนที่ไม่เคยพูดอะไรเลย นะ แต่ก็พยายามอยู่นะฮะ พยายามนะครับที่จะ คิดนะ แต่ถ้ามันจะต้องวิตกกังวลมากเกินไปเนี่ยนะฮะมันก็จะดูไม่ไม่น่าสนใจนะครับมันก็ดูว่ามันไม่เป็น ชีวิตมันไม่เป็นวิถีชีวิตนะเอาละสิบสามนาทีแล้วสำหรับฉาก ชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ New Life ที วี ออนไลน์นะครับแล้วก็เก็บความรู้สึกนะฮะเก็บความรู้สึกที่เป็นบวกนะครับตัวผมขยับมากไม่ได้นะฮะเพราะว่ากล้องนี่มันมันมันยังไงไม่รู้มันไวภาพมันจะไว ต้องนั่งนิ่งๆนะต้องนั่งนิ่งๆนะฮะเพื่อที่จะได้ชมภาพที่มันสมบูรณ์นะครับเอาสิบสี่นาทีแล้วครับไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับสวัสดีครับ